ทุกคนดีใจมากเลย ผมจะได้เจอหน้าลูกครั้งแรกแล้วห้าปีสิบสิบเดือน ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวมาดูกัน มาหาป้าเร็ว โอ้ยถึงป้า หนึ่งป้าไหมครับ อ
อาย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 
ื ม อืม
อายพ่อ ไม่เคยเห็นเลยอาย <laughs> นานมาละ
มาอายป้าทำไมครับอืมให้ป้าผมหน่อย
ไม่เคยเห็น
ดีใจไหมครับป้ากลับมาน่ะ อืม ดีใจ อืม
อืม
โอ้ มือไม้สั่นหมดเลย ดีใจมาก
ไม่เคยเห็นเลย
ดีใจมาก
เอาผ้ามาอมไว้ทำไมลูกไม่กลับพ่อ
ไป
ไม่เคยเห็นพ่อมาถึงพี่นี่สวัสดีครับ
โอ้
อืม
อ่าสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
เออสวัสดีสวัสดี
พ่อสวัสดีครับ เจริญ อืม
ชื่อไหนอะไรป้าชื่ออะไร
โอ้ ไปครับทุกคนกลับบ้าน ตอนนี้ได้มาอยู่กับลูกแล้วครับ นี่พี่ที ฮะหอมป้าหน่อยแล้ว หอมป้าหน่อยแล้วอืมจุ๊บป้าป้าจุ๊บหน่อยแล้ว จุ๊บหน่อย อืมพี่จ่าพี่จ่าไปจุ๊บป้าแล้วแล้ว
อืมจะนอนนะ
อ่าจุ๊บป้าก่อนแล้ว อืมป้าป้าจุ๊บหน่อย อืม ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับลูกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ ที่อวยพร ให้ผมเดินทางปลอดภัยก็ขอบคุณด้วยนะครับ